ง่วงนอนเนาะ
โอเคมี มีคนถามมาว่าพวกพี่สองคนเจอกันได้ยังไง
อืม มีช่วงเมื่อ เกือบเกือบสิบปีที่แล้วที่มูลนิธิแห่งหนึ่งซึ่งตอนนั้นเพื่อนของผมเป็น ซี อี โอ แล้ว ผมได้ไปช่วยงานที่มูลนิธิแล้วก็เขามาเป็นอาสาสมัคร แล้วเราก็ เหมือนกับได้ใช้เวลาด้วยกันโดยตอนนั้นผมมีหน้าที่ดูแลอาสาสมัคร
อืม
ก็เลยได้เจอกับเขาดูแลดีเกินไป
จริงๆมาเที่ยว มาเที่ยวเอ่อ ประเทศไทยแต่ รู้สึกว่าอยากอยากมีโอกาสอยู่ใกล้กับคนไทยมากมากกว่าแค่เที่ยวเฉยๆก็เลยไปช่วยที่มูลนิธิ มัน <laughs> ช่วยอยู่ใกล้กับคนไทยจริงๆมากเกินไป
มากเกินไป
เออไม่ดีนะ
แล้วเริ่มแบบ เริ่มปิ๊งกันตอนไหนแบบปิ๊งแบบความรู้สึกปิ๊งกันอะ
เริ่มปิ๊งกัน ตอนไหนเหรอ เห็นตอนแรกยังไม่ได้รู้สึกปิ๊งหรือพิเศษอะไรแต่ว่าพอได้คุยกันไปเรื่อยๆรู้สึกว่า ชอบความธรรมดาของเขา
แล้วก็มีหนึ่งวันที่ โทร โทรหาเขา ใน Facebook แต่ว่า ไม่ได้ตั้งใจก็เลยปิดแล้ว แต่
ไม่จริง
เขาโทรครับหลังจากนั้นเราคุยกันนาน
เห็นไหมมันเป็นแผนเขาโทรมาแกล้งแกล้งโทรผิดมาเพื่อให้โทรกลับ
แต่อันนี้อยู่กลับไปอยู่ที่เนเธอร์แลนด์ประมาณครึ่งปีแล้ว แต่หลังจากนั้นใช่เราเริ่มคุยกันคุยกันมากมากกว่า มากขึ้น
อืม แล้วก็คุยกันประมาณ น่าจะ ปี หนึ่งปีใช่ไหม
อืม
แล้วก็ เป็นแฟนกัน
อืม
แล้วก็ไปไปมามาหากันเขามา ผมไปเขามาผมไป แต่ว่าเราเริ่มเป็นแฟนกันตอนที่ อยู่มาเลเซีย ผมมีประชุมที่นั่นแล้วเขาก็มีประชุมที่นั่นเราเรา มีวันประชุมวันเดียวกันที่อยู่ในเมืองเดียวกันซึ่งสถานที่ที่เดียวกันแต่ ไม่ได้ประชุมในที่เดียวกันเท่านั้นเอง
ใช่ เราเจอกันอีกแล้วก็ เราบอกว่าอ๋อ เป็นแฟนกันก็ได้ จริงๆไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบไหนแฟนกันที่อยู่แบบ โลกอันนี้เป็นโลก อีกคนหนึ่งแผ่นอยู่ที่นี่แล้วก็อีกคนหนึ่งอยู่ที่นี่แล้วเงินมันเงินเราไม่ค่อยเยอะ แต่เรา
ตอนนี้ก็ไม่เยอะนะ
เรารู้สึกว่าลองลองดูได้
อืม
แล้วก็แต่งงานแล้ว
อืม
แล้วก็ อ่า อ่าหลังจากแต่งงาน แต่งงานเสร็จพวกพี่มีเป้าหมายในการใช้ชีวิตยังไงแบบ มี มีความคิดว่าแบบอ่าชีวิตคู่เราเราต้องมีเป้าหมายอะไรหรือว่าทำธุรกิจอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ตั้งแต่ก่อนแต่งงานนะครับเรามีเป้าหมายในการใช้ชีวิตเหมือนกันก็คือการ เป็น ยังไงเขาเรียกว่าเป็นผู้รับใช้พระเจ้าหรือว่าการ รับใช้สังคมทั่วไป คือการดูแลคนยากไร้คนที่ไม่มีที่พึ่งคนที่ต้องการโอกาสที่สอง แต่อันนี้เป็นความคิดของเราตั้งแต่แรกตั้งแต่ก่อนที่เราจะแต่งงานกันแล้วว่าเราอยากทำสิ่งนี้ด้วยกัน สร้างมันขึ้นมาด้วยกัน
แล้วพวกพี่ก็เริ่มทำ ฟาร์มอันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่จริงๆฟาร์มนี้มันเกิดขึ้นด้วยความ อัศจรรย์เหมือนกันนะครับในช่วง โควิด เราอยากทำประโยชน์เพื่อสังคมแต่ว่า มันเป็นช่วงเวลาที่ ทำอะไรก็ไม่ง่ายเพราะว่า ที่ติดขัดตลอดอันนี้คือแขกรับเชิญ จริงๆเรามาบ้านเขานะอันนี้เขาเป็นเจ้าบ้าน
<laughs>
อ่าการที่พวกพี่ทำฟาร์มเนี้ยพวกพี่มีวัตถุประสงค์ยังไงทำไมถึงอยากทำฟาร์มที่นี่แบบทำที่นี่
อยู่บนหญ้าด้วย
อาจจะขอเล่าย้อนไปสมัยเด็กๆเลยครับคือฟาร์ม จริงๆผมมีความฝันตั้งแต่เด็กแล้วว่าอยากจะ เพราะว่าตัวเองเกิดมาในครอบครัวที่จน ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเราได้ ทำให้สังคมมันดีขึ้นนะเพราะว่าสังคมที่ผมอยู่คนรวย เหยียดคนจนแล้วก็คนจนมักไม่มีพื้นที่หรือว่าไม่มีสิทธิเท่าเทียมครับ ตั้งแต่เด็กๆเลยเจ็ดขวบหกขวบก็เลยตั้งใจว่าอยากจะมีตังค์สักจำนวนหนึ่งนะจะซื้อที่ดิน แล้วก็สร้าง ชุมชนที่จะเอาคนพวกที่อยู่ข้างถนนมาอยู่ แล้วความฝันนั้นก็ถูกค่อยๆจางจางจางลงจนอายุ สามสิบ ความฝันนั้นก็เกิดขึ้นจริงๆในช่วงเวลาที่โควิดกำลังระบาดในประเทศไทยเลย เราได้รับเงินทุนปริศนาในการสร้างฟาร์มก้อนหนึ่งเล็กๆห้าหมื่น แล้วเราก็เริ่มต้นเรารู้สึกว่านั่นเป็นสิ่งที่เหมือนพระเจ้าให้เรา
เริ่มในที่เรียนที่ยังเล็กอยู่
ใช่
ยังไม่ได้มาที่นี่
แล้วพอมาอยู่ที่นี่เป้าหมายของเราก็เหมือนเดิมครับเหมือนที่ความฝันตอนเจ็ดขวบก็คือ เป็นพื้นที่เป็นบ้านหลังที่สองเป็น ให้กับคนที่ยากไร้หรือคนที่ขาดโอกาสทางสังคมแล้วก็คนที่ต้องการ ครอบครัว ในในในระดับที่เราสามารถช่วยได้
อืมตอนนี้พวกพี่ได้ ได้ เริ่มช่วยคน หรือยังแบบเริ่มช่วยคนแบบเห็นตัวอย่างไหม
จริงๆ มันได้หลายคนแล้วนะแล้วก็หลายคนก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเขาก็กลับคืนสู่สังคมโดยที่มีอนาคตที่มั่นคงแล้วเพราะว่าเขาโตขึ้นจากในวันที่เขามาอยู่กับเราครับ
ใช่คนแรกที่มาทำงานในฟาร์มเราที่ เขาเขามาแล้วตั้งแต่แรกที่เรายังเช่าที่ดินแหลกอยู่ ตอนนี้เขาไม่ได้ทำงานที่นี่แล้วเพราะว่าเขาเริ่มสั่งอนาคตข้างนอกนี่ภูมิใจ
ใช่รู้สึกภูมิใจมากเพราะวันแรกที่น้องเขามาทำงานกับเรา เขายังดูเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจไม่กล้าแต่ว่าตอนเนี้ย เขามีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเขาเติบโตมากขึ้นเขามีอนาคตที่ดีแล้วด้วย รู้สึกว่าเรา ภูมิใจตรงที่ว่าเราได้เป็นส่วนหนึ่ง ส่วนเล็กๆที่เหมือนกับสร้างให้เขา เป็นผู้ใหญ่ขึ้นด้วย
ใช่แล้วก็ที่นี่เราอยากเป็นเหมือนครอบครัวด้วย บางคนน่าจะมาจากครอบครัวที่ไม่ค่อยอบอุ่น แล้วที่นี้เราอยาก มีชีวิตด้วยกันอยาก กินข้าวด้วยกันเล่นเกมด้วยกันแบบ หัวเราะ อันนี้
อืม แล้วก็สำหรับใครที่ มีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับว่า ครุฑเมืองฟาร์มเกิดขึ้นมาได้ยังไงเราทำไปเพื่ออะไรนี่คือคำตอบที่เราได้ให้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูสำหรับพื้นที่โดยรวม ของฟาร์มเราว่าเราทำอะไรบ้างเราเลี้ยงอะไรบ้างเราปลูกอะไรบ้าง แล้วก็อาจจะได้เจอสมาชิกบางคนในฟาร์มของเราด้วย ก็วันนี้เป็น introduction แบบสั้นๆของเราสองคนครอบครัวของเรา เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
Farang-dam